มาเจาะลึกเรื่องของ Rubrik กันครับ หุ้นเทคตัวใหม่ที่น่าจับตา แต่ก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่
ทุกวันนี้การป้องกันภัยไซเบอร์แบบเดิมๆ มันไม่พอแล้วครับ
คำถามสำคัญเลยเปลี่ยนไปเป็น จะฟื้นตัวได้เร็วแค่ไหน ถ้าโดนโจมตี
ซึ่ง Rubrik ก็คือบริษัทที่ทุ่มสุดตัวกับเรื่องนี้เลยครับ
ทีนี้มาดูฝั่ง bull case กันก่อน ตัวเลขการเติบโตที่น่าทึ่งของเขาครับ 1.25 พันล้านดอลลาร์ คือรายได้ประจำจากค่าบริการหรือ ARR ซึ่งเป็นตัวเลขที่นักลงทุนชอบมากครับ
มันแสดงให้เห็นว่าแพลตฟอร์มของเขาเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่อง
แถมลูกค้าเก่ายังใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 20%ทุกปีด้วยครับ เรียกว่าโตแล้วโตอีก
วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่นี่แหละครับ ที่ผลักดันให้บริษัทเติบโตและขยายตลาดอย่างไม่หยุดยั้ง
การจับมือกับ Microsoft ก็เหมือนได้ทางลัดสำคัญในการเข้าถึงลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆ หุ้นก็ทำผลงานได้ดีมากหลัง IPO แต่เหรียญมันมี 2 ด้านเสมอครับ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ การเติบโตที่เห็นมาพร้อมกับการขาดทุนมหาศาล
คำถามคือ การลงทุนหนักไปกับ R&D และการขายมันจะคุ้มค่าในระยะยาวไหม
ในตลาดนี้ก็ไม่ใช่มีแค่ Rubrik เจ้าเดียว ยังมีคู่แข่งตัวเป้งๆอีกเพียบเลยครับ
แล้วก็มีความเสี่ยงระยะสั้นที่ต้องจับตา คือช่วง Lock Up ที่กำลังจะหมดอายุครับ
ถ้าคนในเทขายหุ้นออกมาพร้อมกัน อาจจะกดดันราคาหุ้นอย่างหนักเลยก็ได้
Rubrik เลยเป็นเหมือนเหรียญสองด้านคลาสสิกของหุ้นเทค คือวิสัยทัศน์กับความเสี่ยง
ฝั่งหนึ่งคือภาพอนาคตที่สวยหรู แต่อีกฝั่งคือต้นทุนที่ต้องจ่ายในวันนี้
บริษัทกำลังเดิมพันว่าการลงทุนหนักในวันนี้ จะสร้างความได้เปรียบที่ใครก็สู้ไม่ได้ในวันหน้า
สุดท้ายคำถามก็คือสำหรับหุ้นแบบนี้อะไรสำคัญกว่ากันกำไรวันนี้หรือการครองตลาดในวันหน้า